เพื่อพี่ณเดชน์เลยนะคะวันนี้
ขอบคุณมากครับ นี่มามานี่มามาอยู่ใกล้พี่ดีกว่าไหมย่า ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องญาญ่านะครับผมที่ให้เกียรตินะครับมาร่วมคอนเสิร์ตนี้นะครับผม โดยเฉพาะของพี่นะครับ คนอื่นผมไม่ให้นะฮะ
จริงๆต้องขอบคุณพี่ณเดชน์มากๆเช่นกันค่ะที่ ยังหายใจไม่ทันค่ะ
แป๊บนึงนะให้น้ำ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่ณเดชน์ โอ้อันนี้คือให้ย่าซับให้พี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ขอบคุณครับ เฮ้ยจะบ้าแล้ว ดื่มน้ำก่อนครับดื่มน้ำก่อน จะได้ไม่เหนื่อย
ค่ะ อย่างที่ย่าบอกค่ะ ต้องขอบคุณพี่ณเดชน์เปิดให้หน่อยสิ
สนุกกันไหมครับ พอแล้วดีไหมอ่ะ เอาอีกนิดนึงเนาะ จริงๆนะครับผม จากที่เห็นป้ายไฟนะไม่ว่าจะเป็นณเดชน์จะเป็นญาญ่านะครับ เขาเรียกว่า NY ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะพี่
จริงๆแล้วต้องขอบคุณ NY ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่คอยสนับสนุน